น้องมิ้งหันหาคุณแม่ก่อนค่ะ เฮียแมว
แม็กมา
ขนมปังแจกฟรีนะคะ ขนมปังแจกฟรีนะคะ ร้านเฮียแมวโชห่วยลูกศิษย์อาจารย์จามรค่ะ
สองอันนะ
ขนมปังแจกฟรีนะคะ
เหมือนกันเอาไม่เหมือน <laughs> ขอบคุณค่ะ
ข้างล่างไม่ได้ดูยกมาเหมือนกันเลย
ค่ะ ขนมปังแจกฟรีนะคะ กินขนมปังหนูแล้วรวยนะคะ
ให้รวยเหมือนคนแจกกันนะ
ค่ะ
ให้รวยเหมือนคนแจก
เจ้าแม่เงินกู้มาแจกขนมปังนะคะ วันนี้ลูกศิษย์อาจารย์จามรนะคะศรัทธาพารวยค่ะ ขนมปังแจกฟรีนะคะ
นะคะให้กิจการรุ่งเรือง
ค่ะ สาธุค่ะ ขนมปังแจกฟรีนะคะ
ค่ะขอให้กิจการรุ่งเรืองรวยๆนะคะ
ค่ะ ร้านเฮียแมวโชห่วยนะคะ
ขอบคุณค่ะรวยๆเฮงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขนมปังแจกฟรีนะคะ กินแล้วรวยนะคะ กินแล้วรวยมากเลยนะคะ ขนมปังแจกฟรีนะคะ ร้านเฮียแมวโชห่วยค่ะ ลูกศิษย์อาจารย์จามรนะคะ ขนมปังแจกฟรีนะคะ บนรถมีอีกเยอะค่ะ ขนมปังแจกฟรีนะคะ ขนมปังแจกฟรีค่ะ กินแล้วรวยนะคะ กินแล้วรวยเหมือนเจ้าแม่เงินกู้เลยค่ะ ค่ะ หนูปล่อยเงินกู้แต่หนูน่ารักค่ะ ค่ะ
คนแก่
ขนมปังแจกฟรีนะคะ ขนมปังแจกฟรีนะคะ ร้านเฮียแมวโชห่วยลูกศิษย์อาจารย์จามรค่ะ ค่ะ ขนมปังแจกฟรีนะคะ มีอีกเยอะนะคะ ขนมปังแจกฟรีค่ะ เสียงก็ไม่ค่อยจะมีเนอะ ค่ะ เจตูนค่ะ ค่ะ เจตูนนะคะ
กินแล้วสวยเหมือนเจ๊ตูนไหม
ค่ะ โอ้โห หมดเยอะค่ะ ทำหน้าไปเยอะ หน้าหนูปลอมทั้งนั้นเลยค่ะ ครับลูก น้องแม็กไปช่วยคุณพ่อแจกนะคะ ไป น้องแม็กไปช่วย แจกเขาลูก แจกให้หมด
มาแจกให้ยายนี่
นู่นนู่น ไปเลยลูก
ขอบคุณครับ
เสียตัวน้อยของคุณแม่
ให้ตาด้วยให้ตาด้วย
ค่ะ
โอ้อยากเป็นคนแจก
ไปไป
โอ้วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ไปเอามาแจก แจกอยู่ตรงเนี้ย
มิงคะ ข้างหลังยังไม่ได้เลยนะคะลูก
ไปข้างหลังเลย
ข้างหลังยังไม่ได้เลยลูก เดี๋ยวให้คุณพ่อแจกข้างหน้าค่ะ ขนมปังแจกฟรีนะคะ ขนมปังแจกฟรีค่ะ ร้านเฮียแมวโชห่วยค่ะ ขนมปังแจกฟรีนะคะ คนสวยกินแล้วรวยนะคะ กินขนมปังหนูแล้วรวยนะคะ หนูชื่อเจตูนนะคะ
กินแล้วสวยเหมือนเจ้าของนะ
ร้านเฮียแมวโชห่วยค่ะ อย่าสวยเหมือนหนูเลยสวยแบบหนูมันปลอม <laughs> หนูศัลยกรรมเยอะนะคะ <laughs> ค่ะ ขนมปังแจกฟรีไม่ต้องอายนะคะ กินขนมปังหนูแล้วรวยนะคะ ค่ะ ขนมปังแจกฟรีนะ เอาติ เจ๊ไปเอาหลังรถเลย ขนมปังแจกฟรีนะคะ เพราะว่าวันนี้ลูกน้องติดงานบวชหมดเลย ใช่ค่ะ ขนาดหนูยังมาสายเลย
ของไอ้แปง
เอาเลยนะไปช่วยสิ
ผมมันหนีก็ทำไม่ได้
<laughs>